คลิปนี้เราจะมาเปิด Spanning Tree เพื่อบล็อก Loop กัน อ่ะ เรามาดูการเชื่อมต่อกันก่อน ดูจากรูปจริงแล้วก็รูปวาดนะครับ สีของสายแลนเหมือนกันเป๊ะ คอมพิวเตอร์เนี่ย ping ไปหากล้องเบอร์สองกับเบอร์สามเจอ นี่คือกล้องเบอร์สอง เอามือไปลองบังหน้ากล้องดู กล้องเบอร์สาม
โอเคได้
ที่สวิตช์นะครับ ค่า setting มาจากโรงงานเนี่ย ไม่ได้เปิด Spanning Tree มาให้ ถ้าเราอยากจะเปิดต้องเข้าไปที่ Layer สอง Config Spanning Tree แล้วก็ Bridge Setting ไม่ได้เปิดมาทั้งคู่นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติผมต่อสายให้มันเป็น loop โดยการเพิ่มเส้นสีขาวเข้าไปสักเส้นหนึ่งตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ packet ที่วิ่งเนี่ยมันจะวิ่งจากกล้องมา แล้วก็เอ๊ะ ออกได้สองทาง งั้นฉันไปสองอันเลย แล้วฉันก็วนกลับด้วย ออกไปทางนี้ด้วย ออกไปทางนั้นด้วย มันจะเกิด loop กันอยู่ในนี้นะครับ packet มันจะวนหาทางออกไม่ได้ ซ้อนกันไปซ้อนกันมา แบบเนี้ยที่เราเรียกว่า Network Loop ซึ่งเดี๋ยวจะทำให้สวิตช์ทั้งหมด hang ไปหมดเลย แล้วเราก็จะคุยกับกล้องไม่ได้ทั้งสองตัว ผมเอาสายเส้นสีขาวเสียบเพิ่มเข้าไปพอร์ตไหนก็ได้ให้มันเป็น loop สังเกตได้ชัดว่าไฟ แอล อี ดี จะกระพริบเยอะเป็นพิเศษ อ่ะเดี๋ยวหันสวิตช์มาให้ดู ไฟจะกระพริบทุกพอร์ตเยอะผิดปกติเลย แล้วก็ ping เนี่ย ping ไม่ได้แล้วทั้งหน้าจอเลย เนี่ยก็คือ loop วิธีแก้ loop ก็ตัดออกเส้นสีขาวเนี้ย อ่ะ ดับมันทิ้ง ผมก็ถอดสายออกมา ping ก็กลับมาใช้งานได้ ถ้าเราอยากจะแก้ loop อัตโนมัติเข้ามาที่เมนู Spanning Tree แล้วกด Enable เลยครับ มันมี สาม โหมดให้เลือกนะ ผมแนะนำให้ใช้โหมดชื่อว่า อาร์ เอส ที พี มันย่อมาจาก Rapid Spanning Tree Protocol ทำทั้งสองตัวเลย อาร์ เอส ที พี Enable กด Apply Enable กด Apply สังเกตจากปิงมันจะหลุดสักพักหนึ่งในการเปลี่ยนโหมดสวิตช์คู่นี้เป็น Spanning Tree ตอนนี้คู่กลางเนี้ย สองห้าสอง กับ สองห้าสาม เปิด Spanning Tree เรียบร้อย ต่อสายสีขาวกับสีเหลืองเป็นลูปวงกลมหมุนไปหมุนมาอยู่ในนี้ เดี๋ยวดูนะ ใส่สายสีขาวเสียบกลับเข้าไป ว่ายังไงครับ ปิงกล้องมีปัญหาหรือไม่ หลุดไปนิดนึง ประมาณ สี่ห้า วิ แล้วก็กลับมาใช้ได้
เราลอง refresh กล้องดูทั้งสองตัว อืมกลับมาใช้งานได้ มือไปบัง มาแล้ว
ไม่รู้วิ่งขาวหรือวิ่งเหลืองอ่ะลองถอดสีเหลืองไฟเบอร์ออก
ตอนนี้ปลดสายสีเหลืองแล้ว กล้องก็ยังใช้งานได้อยู่
เสียบสายสีเหลืองกลับเข้าไป แล้วปลดสายสีขาว หลุดสักประมาณ สี่ห้า วิ
เอามือไป อ่ะ สังเกตนะครับที่หน้า Live View ของกล้องมันจะกระตุกหายไปเลย กลับมาแล้ว โอเค
เสียบสายสีขาวกลับเข้าไปอีก หน้า Live View ของกล้องเนี่ยจะค้างไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมเอามือไว้หน้ากล้องแต่ว่ามันไม่ขึ้นแล้ว มีปัญหากับกล้องบางชนิดนะครับ เราต้องมากล้องกด refresh เอง โอเค และนี่ก็คือการ setting spanning tree นะ ใครจะเอาไปต่อ network เป็นวงริง ก็เอาไปเปิดใช้กันได้ครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกันนิดนึง เข้าไปที่ System Management แล้วก็ Save Config กันไว้ด้วยนะ
ทั้งสองตัวเลย